มาครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปสุ่มกันเลยนะครับไปลุยกันทุกคน ก็เที่ยงคืนอาจจะมึนๆง่วงๆนิดนึงนะครับเพราะว่าพี่ง่วงตั้งแต่ช่วงทุ่มกว่าแล้วนะครับ <laughs> คือง่วงตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วแต่ว่ารออัดคลิปให้น้องๆดูนะครับมาสุ่มกันเลยครับ ครั้งแรกนะครับทุกคน โอ้โห มาครั้งแรกก็เกลือเลยครับ ไปครั้งต่อไป เรามีทองอยู่ 19,000นะครับก็หวังว่าจะไม่เกลือเนาะ หวังว่าจะไม่เกลือนะครับ โอ้โหไม่ออกเลยเหรอ100แต้มไม่ออก
มันจ้าซะเหลือเกิน
เอ้ย อิจิโกะมาครับทุกคนเฮ้ย จริงดิโหได้100แต้มอีก นี่นะครับเราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับอิจิโกะคุโรซากินะครับหรือว่าตัวประกอบหัวส้มของเรานั่นเองนะครับก็ได้มาแล้วนะครับโหยโคตรเท่อะเดี๋ยวเราสุ่มต่อเลยนะครับพี่จะเอาดาบนะครับวันนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรีวิวเป็นขั้นเป็นขั้นนะครับทุกคนพี่จะไม่สุ่มแบบในคลิปเดียวจนหมดนะครับเดี๋ยวลุยกันต่อครับครั้งต่อไป 1,500 เฮ้ยได้อีก100แต้มครับทุกคนเฮ้ยมาว่ะ เหมือนจะทรงมาดีนะครับวันนี้ แต่ถ้าได้ skin นี้จะดีมากเลยนะ แต่เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อ
ได้ skin ปืนมาครับ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ อุ้ยวันนี้ดวงมาจัดครับนี่นะครับเราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับ M82 นะครับหรือว่า Barrett อุ้ยเอาว่ะวันนี้ส่งมาแฮะวันนี้ <laughs> วันนี้ส่งพี่อาร์มมาว่ะทุกคน ตู้เหมือนจะหมดไม่เยอะด้วยนะครับอาจจะชิวๆนะครับเนี่ยอาจจะใช้งบไม่เยอะมากนะครับหรือว่าพี่ดวงดีไม่รู้นะ ขออีกสักเล่มหรือว่าสักชิ้นนะครับอันไหนก็ได้อะ แต่100แต้มมาอีกแล้วนะครับ1อัน คือว่าแต่100แต้มมาก็คือ โอกาสที่เราจะหมดน้อยลงเยอะเลยนะครับ เฮ้ยอันนี้มาโอเค กล่องศพนะครับนี่นะครับเราก็ได้กล่องศพมาแล้วนะครับอันนี้ไม่ค่อยรู้สึกดีใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้ามีดหรือว่าปืนมานะครับก็คือคุ้มแล้วครับทุกคนคือชิลเลย <laughs> คือชิลเลยนะครับน้องๆครั้งต่อไปนะครับทุกคน ลุยกัน หวังว่าจะได้เลยนะครับแต่ที่จริงวันนี้จะเอาแค่มีดก่อนนะจะได้หรือเปล่าครับมารอลุ้นกันเหมือนจะไม่ออกเลยนะครับน้องๆ100แต้มไม่มาเลยป่ะครับเนี่ยโอเคทุกคนพี่จะพักอยู่แค่นี้ก่อนนะครับส่วนที่เหลือนะครับพี่ก็จะเอาไว้รีวิวในคลิปถัดไปนะครับวันนี้ก็จะเอาแค่นี้ก่อนนะครับน้องๆมาแรกเลยครับสำหรับดาบของเรานะครับ นี่นะครับเราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับเอ้าทำไมเป็นยูซี่อะ ซังเกนสึนะครับหรือว่าดาบของพระเอกของเรานั่นเองนะครับมาสวมใส่เลยมาครับทุกคนพี่ก็กลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสรุปให้ทุกคนดูนะครับหลังจากผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วนะครับก็คือพี่ไปนอนมานะครับคือเอาง่ายๆคือสลบแหละหลังจากลง TikTok ก็คือสลบเลยนะครับน้องๆสลบได้3ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตื่นมาก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาอัดคอนเทนต์ให้น้องๆดูไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามีน้องๆหลายๆคนนะครับที่อยากดูคลิป มากๆเลยนะครับขอบคุณน้องๆมากๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์ให้พี่นะครับแล้วก็แบบ support พี่แบบที่พี่ไม่คิดว่าน้องๆจะช่วยกันกดเร็วขนาดนี้นะครับ <laughs> ก็คือสังเกตทุกวันก็คือ3ชั่วโมง100ไลค์ถือว่าเร็วมากๆแล้วนะครับสำหรับพี่นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับพี่ไม่ได้อยู่ใน ID หลักของพี่นะครับอยู่ใน ID รองนะครับในรอบนี้นะครับพี่ใช้ทองไปทั้งหมด 6,150 ทองนะครับก็คือได้ 3 อย่างเลยนะครับได้ซีโร่อิจิโกะนะครับแล้วก็ skin บาเลตนะครับแล้วก็ skin ดาบนะครับแต่ว่าดาบพี่แลกเอานะครับก็คืออีก 2 ชิ้นคือดวงดีสุ่มออกนะครับในอีเวนต์รอบนี้พี่รู้สึกว่ามีน้องๆดวงดีกันเยอะมากๆเลยนะครับมีทั้งสุ่ม 10 ใบออกสุ่ม 1 ใบออกน้องๆก็ลองดูนะครับใครสุ่มแล้วแล้วดวงดีหรือว่าดวงไม่ดีก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวพี่ไปดูนะครับว่าน้องๆเนี่ยจะดวงดีเหมือนพี่หรือเปล่าหรือว่าแบบเค็มกว่าพี่นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับโอเคทุกคนก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมกันนะครับวันนี้นะครับพี่ก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำนะครับใครที่อยากเติม Bloodstrike ในราคาถูกนะครับก็แนะนำเลยนะครับ Redpotion นะครับรับเติมเกม Bloodstrike แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายนะครับใครที่อยากเติมเกมนะครับก็อยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับไป let's go มาครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิว skin MCX นะครับก็จะเป็น skin ใหม่นะครับของ collab ในรอบแรกเลยนะครับ ก็จะมีรอบที่2นะครับก็คือจะเข้าคืนนี้นะครับแล้ววันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิว skin ตัวละครด้วยนะครับก็จะเป็นอิจิโกะนะครับหรือว่าตัวประกอบสีส้มของเรานั่นเองนะครับมาครับทุกคนก็มาดูนะครับว่าวันนี้นะครับพี่จะรอดหรือว่าพี่จะเดี้ยงนะครับวันนี้นะครับก็สุ่มทีมโซโล่มาเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิว skin อิจิโกะนะครับแล้วก็จะเป็น skin MCX นะครับ ส่วนรองลงมาก็จะเป็น UC นะที่จริงพี่จะรีวิวแยกอีกทีหนึ่งนะครับมาเดี๋ยวเรามาลุยกันครับทุกคนเกมแรกของวันเช่นเดิมนะครับ <laughs> แต่วันนี้ไม่ได้เล่นตัวหลักนะวันนี้เล่นตัวรองนะครับ ยิงไม่โดนเลยครับน้องๆลาดเพื่อนเลยครับ ขอฟันหน่อยแล้วกัน กดท่าสังหารเลยครับ โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซน rank Platinum นะครับทุกคนก็อาจบอทอาจจะเยอะนิดนึงเนาะวันนี้นะครับพี่นอนแค่3ชั่วโมงนะครับแต่ว่า มีน้องๆขอมาอยากดูคลิปแล้วพี่ลงให้ดูอีกได้ไหมครับ แล้วเราก็แบบอ่ะไหนๆน้องๆเขาอยากดูคลิปเรา เราก็จัดให้น้องๆเขาอีกสักคลิปหนึ่งไป ช่วงนี้พี่มีไฟในการทำคอนเทนต์ด้วยฮะ เพราะว่าเหล่าน้องๆกดไลค์ให้พี่ยังไงล่ะพี่ก็เลย มีไฟในการทำคอนเทนต์มากๆเลยนะครับน้องๆที่เข้ามาดูอยู่ก็ฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็กดติดตามด้วยนะ บวกกับตอนนี้พี่ก็ยังแบบนอนไม่อิ่มด้วยครับนอนแค่3 ชั่วโมงเองอะ บวกกับมันนอนไม่หลับด้วยครับทุกคนเพราะว่าทำคอนเทนต์ใน TikTok เพิ่งเสร็จด้วยก็เลยแบบอ่ะลุยต่อเลยแล้วกัน เฮ้ยด้านหลังเรามีอีกครับหนึ่งคน เฮ้ยมีคนยิงอีก หลังเรามีอีก อุ้ยตรงเพื่อนเต็มเลยน่ะ ทำไมเขาลงแต่ตรงนี้ครับทุกคนเต็มเลยอ่ะดูดิ ลุยกันต่อครับเดี๋ยวเราไปตรงอื่นดีกว่าทุกคนอุ้ยตรงนู้นคนเยอะเลยอ่ะ ด้านหลังเราคนเยอะมาก ไปด้านหลังดีกว่า เฮ้ยเหมือนด้านหน้าเมื่อกี้จะมีจุดขึ้นนะครับทุกคนแต่ว่าพี่ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบจุดเก่าหรือเปล่า ขอสแกนหน่อยได้ปะ เฮ้ย ไม่มีคนนี่หว่า โอเค มาสแกนอีกรอบฮะ ด้านหน้า2คนนะครับ2หรือ3คน2คน อยู่ตรงร้านค้า สัตว์ไปครับตรงร้านค้าใช่ไหม ควงมันจริงๆครับทุกคนมันเป็นยูซี่กระบอกแรกนะครับที่ควงแบบเนี้ย <laughs> พี่รู้สึกพี่ชอบขึ้นมาเลยอะ มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ระวัง ใช่ไหมเมื่อกี้มันขึ้นอีกคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวสแกนอีก เฮ้ย ขอกดท่าสังหารหน่อยครับ เราจะได้แบบรีวิวอิจิโกะแบบชัดๆนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าพี่เรียกชื่อตัวละครถูกหรือเปล่านะครับ พี่ก็ไม่ได้ดูนานแล้วนะครับสำหรับเรื่อง BLEACH เทพมรณะเนี่ย <laughs> ดู ถ้าจำไม่ผิดดูตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ทุกคนเรื่องเนี้ย แล้วก็ไม่ได้ติดตามอีกเลยนะครับ เพราะว่า มัน ไม่รู้สิ มันไม่ได้ดูครับ ก็เหมือนรีบอร์นแหละ ที่ดูช่วงหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ดูเลยครับ เป็นไงบ้างครับน้องๆพี่สามารถถามน้องๆได้ไหมครับว่าแบบ เราชอบคลิปก่อนหน้านี้ไหมครับที่แบบพี่ลงไปครึ่งชั่วโมงเงี้ย <laughs> จริงๆพี่ก็ไม่อยากตัดคลิปยาวมากครับเพราะว่า บางทีพี่ นอนไม่พอพี่ก็อาจจะตัดคลิปไม่สนุกนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจกับคลิปยาวตัวเองสักเท่าไหร่นะครับ ลงไปแล้วกลัวแบบคนดูเบื่ออะไรเงี้ย กลัวมันไม่สนุก แต่ถ้าน้องๆชอบก็ <coughs> จะพยายามตัดให้นะครับ ก็อาจจะแบบนานๆทีมี2เกมอะไรอย่างงี้นะครับแล้วแต่คอนเทนต์เนาะ วันไหนพี่รีบหน่อยพี่ก็อาจจะอัดแค่เกมเดียวนะครับเหมือนปกติ เฮ้ยยิงไม่โดนเลย ได้หมดเหรอ ข้างๆอีกหนึ่งตัวนะครับตรงไหนครับ เห็นแล้วเราเจอนายแล้ววัยรุ่น โอ้ฝั่งเพื่อนเลยครับเต็มเลยอะตรงเพื่อนเต็มเลย แต่ว่าตรงเราก็มีหนึ่งนะครับเอาตรงเราก่อน เคลียร์บอทให้หมดก่อนนะฮะจะได้แบบเหลือแค่ตี้คนไปเลย เฮ้ยเพื่อนเราโดนแล้วอ่ะ ฝั่งนู้นก็เยอะนะครับฝั่งเพื่อนก็เยอะปะ เฮ้ยเพื่อนเราคนไทยด้วยนี่หว่า <laughs> เพิ่งสังเกตชื่อเพื่อนนะครับเพื่อนเราคนไทยนี่หว่า เฮ้ยอยู่ไหนอะครับอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยวะเนี่ย เตรียมพร้อมครับทุกคนรับศึกหนักแต่ด้านหน้าเรามีคนหนึ่งนะเมื่อกี้ โอเคเคลียร์ไปก่อนนะ อันนี้ไม่เป็นบอทนะบางคนเป็นบอทอันนี้คนนะ
Double kill.
เหลืออีกหนึ่งนะด้านหลัง
Triple kill.
หมดไปนะตีหนึ่ง อยู่เหลือตรงเพื่อนเราปะเพื่อนเราล้มอ่ะ เราลุยเลยแล้วกันนะครับเฮ้ยรู้สึกว่ามาเล่นตัวเนี้ยแล้ว ไม่ค่อยบักนะครับ skill Zero เรา แต่พอเล่นในดีหลักตัวเองแบบ skill bug มากเลยน้องๆ ขอกดฆ่าไม่ตายหน่อย โอ้โหบังไปหมดเลย
Triple kill.
ยังเหลืออีกหนึ่งคนเหรอครับนึกว่าหมดแล้วอ่ะ เขาไม่ยอมเลยนะทุกคนเอ้ย ข้างหลังนะ ขอดับฟัน โอเคนะครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว skin อิจิโกะของพี่นะครับแล้วก็ skin MCX นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับคนละ1ไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับคนละ1แชร์นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย